อย่าใช้ชีวิตแบบบุฟเฟ่ต์โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สำหรับหลายคนเคยทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมครับ ท่านต้องการอะไรครับเมื่อท่านเข้าไปในร้านอาหารที่เขามีบริการอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ ท่านต้องการความคุ้มค่าที่สุดใช่ไหม แล้วสิ่งที่มันตามมาครับคืออะไร มันมีอาหารมากมายหลายอย่าง ยี่สิบ ชิ้น ยี่สิบ รายการ สามสิบ รายการ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ตาม สิ่งที่ท่านเข้าไปแล้วท่านปรารถนาอย่างเดียวว่าจะต้องกินให้คุ้มที่สุด กินให้มากที่สุด แล้วสิ่งที่ท่านทำก็คือว่าเดินไปที่ซุ้มตักอาหาร แล้วก็ตักอาหารมาทุกอย่างเลย เพื่อที่จะให้ได้มากที่สุด แล้วสิ่งที่มันปรากฏขึ้นคืออะไรครับ ท่านกินไม่หมด เมื่อท่านกินไม่หมด ท่านรู้สึกอย่างไร รู้สึกว่ากังวลว่ากลัวถูกเจ้าของร้านจะปรับเมื่อกินอาหารเหลือนั่นเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรหรือเปล่า ท่านรู้สึกอึดอัดกระวนกระวาย และไม่มีความสุขเลย รู้สึกว่าอึดอัดเสียท้องไปหมด และต้องหาทางระบาย และที่ท่านกินไปครับ เสียดายไหมครับ เสียดาย ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับ ชีวิตคนเราไม่สามารถที่จะรับอะไรได้ทุกอย่าง จะรับอะไรได้แค่บางสิ่งบางอย่างในปริมาณจำกัดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องคัดกรองในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่จำเป็นต่อเราเท่านั้น ถ้าเราใช้ชีวิตแบบบุฟเฟ่ต์อะไรก็ทำ อะไรก็เอา อะไรก็ทุกอย่างมาอยู่ที่เราทั้งหมด และสุดท้าย เราจะเครียด เราจะทุกข์ เราจะวิตกกังวลเอง สิ่งนั้นไม่ได้มีใครที่ทำให้ท่านเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับ ท่านเองครับเป็นผู้กำหนดเอง ลองกำหนดเป้าหมายของชีวิตนะครับว่าชีวิตเราต้องการเป็นอะไร ชีวิตเราต้องไปทางไหน ชีวิตเราต้องการมีอะไร เท่านั้นเลยครับ แล้วก็วิ่งไปสู่เป้าหมายของเรา แล้วเราเองจะไม่รู้สึกอึดอัด ไม่เครียด ไม่เหนื่อย และไม่ลำบากเลยทีเดียว ลองดูนะครับว่าอะไรที่ไม่ใช่สำคัญของชีวิตของเรา ตัดออกได้ก็ตัดออก อย่าเก็บมันไว้ทั้งหมด แล้วท่านจะท้องแตกตาย จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ